สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมลงหนังเลยกับผมแอดมินเมเนสแมลงหนังสตูดิโอยินดีนำเสนอการเล่าซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Prison Break แผนลับแหกคุกนรก ซึ่งใน อี พี นี้เป็นการเล่าเนื้อเรื่องโดยย่อ รวมถึงการแนะนำตัวละคร เพื่อทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่าซีรีส์เรื่องนี้มันน่าสนใจมากแค่ไหน แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเล่าเรื่องแอดมินอยากรบกวนคุณผู้ชมทุกท่านให้ช่วยเติมกำลังใจด้วยการ donate คนละ หนึ่ง บาท ผ่านทางช่องทาง True Wallet และพร้อมเพย์เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่แฟนช่องแมลงหนังตัวจริงห้ามพลาด ตอนนี้ช่องแมลงหนังได้เปิดให้มีการสมัคร member เพื่อให้ทุกคนนั้นสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกแฟนตัวจริงของช่องแมลงหนังด้วยราคา ยี่สิบ บาทเพียงเท่านั้น แต่สิ่งที่สมาชิกพิเศษจะได้รับก็คือไอคอนแสดงสถานะว่าท่านเป็นแฟนช่องแมลงหนังมานานแค่ไหน และสามารถใช้สติกเกอร์ในการคอมเมนต์ต่างๆ แล้วยังมีสิทธิ์ดูคลิปวิดีโอก่อนใคร รวมถึงการได้ดูคลิปวิดีโอสุด exclusive จากทางช่องแมลงหนังที่ทำขึ้นมาเฉพาะสมาชิก วี ไอ พี ส่วนสมาชิกท่านใดที่อยากให้สินค้าหรือบริการต่างๆของท่านมาแสดงอยู่ในคลิปของช่องแมลงหนังก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่แฟนเพจหรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับ ส่วนสมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาฟังช่องแมลงหนังแอดมินก็อยากจะรบกวนให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องแมลงหนัง ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเริ่มเล่าเลยละกัน Prison Break แผนลับแหกคุกนรก เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าซึ่งออกอากาศครั้งแรกทางช่อง Fox ในปี สองพันห้า โดยเป็นเรื่องราวของพี่น้องสองคน ซึ่งผู้เป็นพี่ชายได้รับการตัดสินว่าเป็นอาชญากรทำให้เขานั้นต้องกลายเป็นแพะรับบาปและต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุก และตรงจุดนี้เองเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์เพราะเมื่อตัวพี่ชายนั้นติดคุกผู้เป็นน้องที่มีความเป็นอัจฉริยะ เขาได้พยายามคิดค้นหาแผนการที่จะช่วยพี่ชายของเขานั้นออกมาด้วยการแหกคุก แต่แล้วเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายแบบที่เขาคิด เพราะในนั้นยังมีปัญหาอีกหลายอย่างและปัจจัยอีกหลายปัจจัยทำให้เขาไม่สามารถแหกคุกออกมาได้อย่างง่ายดาย และนี่คือเนื้อเรื่องย่อๆของซีรีส์เรื่องนี้ ต่อไปจะเป็นการแนะนำตัวละคร ซึ่งตัวพี่ชายที่เป็นต้นเรื่อง เขามีชื่อว่าลินคอล์นเบอร์โรลินคอล์นถูกปราบปรามในคดีฆาตกรรมเรนสเตทแมนน้องชายของรองประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ลินคอล์นต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุก ตัวละครตัวที่สองเขามีชื่อว่าไมเคิลสกอฟิลด์ไมเคิลเป็นน้องชายของลินคอล์นและเขาทำงานเป็นวิศวกรโครงสร้าง ไมเคิลได้วางแผนการอันซับซ้อนเพื่อช่วยพี่ชายของเขามาจากคุก ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้มีความเจ๋งในตัวเองค่อนข้างเยอะ เพราะเขานั้นฉลาดเป็นกฎเลยทีเดียว ตัวละครตัวที่สามมีชื่อว่าเวโรนิก้าโดนแวน โดยเธอนั้นเป็นเพื่อนวัยเด็กของไมเคิลและลินคอล์น โดยในตัวซีรีส์เธอทำหน้าที่เป็นทนายของลินคอล์น โดยเวโรนิก้าเชื่อว่าลินคอล์นนั้นไม่ใช่คนผิด และเธอก็ได้ทำตามคำขอร้องของไมเคิลโดยการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ และเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าลินคอล์นนั้นเป็นคนบริสุทธิ์ ตัวละครตัวที่สี่มีชื่อว่า เอล เจ เบโร แอล เจ เขาเป็นลูกชายของลินคอล์นโบโรและเขาก็เป็นหลานแท้ๆของไมเคิล ซึ่งตัวละครตัวนี้มีความซับซ้อนอยู่ไม่น้อยเช่นกัน เพราะหลังจากที่ลินคอล์นนั้นถูกจับตัวในข้อหาฆาตกรรม เขานั้นมองพ่อของตัวเองเป็นอาชญากร ซึ่งเรื่องนี้มันส่งผลต่อจิตใจเขาเป็นอย่างมาก ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ ห้า มีชื่อว่าเฟอร์นันโด ซูเคร โดยเฟอร์นันโดเป็นเพื่อนร่วมคุกของไมเคิลสกอฟิลด์ซึ่งพวกเขานั้นอยู่ห้องขังเดียวกัน และในตอนหลังเฟอร์นันโดได้กลายเป็นเพื่อนของไมเคิล และเขาก็ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของไมเคิลและลินคอล์นและได้เข้ามาเป็นสมาชิกของการแหกคุกครั้งนี้ โดยเขาได้มีความตั้งใจไว้ว่าเขาจะแหกคุกเพื่อออกไปหาแฟนสาว ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ หก มีชื่อว่าทีแบ็กแบ็กเวล ตัวละครตัวนี้มีบุคลิกที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์ดูรุนแรงและอารมณ์แปรปรวน โดยสามารถจัดได้ว่าเขานั้นเป็นตัวร้าย แถมยังเป็นหอกข้างแคร่ในการทิ่มแทงไมเคิลอีกด้วย โดยเขาถูกศาลพิพากษาให้ติดคุกตลอดชีวิตในคดีฆ่าข่มขืน ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ เจ็ด มีชื่อว่าจอห์นอบูซีโดยเขานั้นเป็นผู้นำแก๊งมาเฟียในชิคาโกที่เข้ามาเป็นผู้นำในคุก Fox River State โดยเขานั้นเตรียมเครื่องบินไว้สำหรับหนีออกจากคุกตามแผนของไมเคิล และเขายังมีข้อตกลงพิเศษกับไมเคิลอีกด้วย ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ แปด มีชื่อว่าเบนจามินไมค์ซีโนตแฟรงกิน ซีโนตเกิดในครอบครัวเลวร้าย โดยเขานั้นเป็นสมาชิกในคุก Fox River State ที่เดียวกับไมเคิล แถมเขายังโชคดีหน่อยเพราะเขาได้รู้แผนการของไมเคิลว่าไมเคิลนั้นจะวางแผนออกไปจากคุก ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่เก้าโดยเขานั้นมีชื่อว่าแบรดบิลลิก โดยตัวละครตัวนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ทำงานอยู่ในคุก Fox River State ตัวละครตัวที่ สิบ มีชื่อว่าซาร่าแทงเคดี โดยซาร่านั้นเป็นหมอที่ทำงานอยู่ในคุก Fox River State และเธอยังเป็นลูกสาวของผู้ว่ารัฐเอลินอย โดยเธอนั้นหลงชอบไมเคิล และเธอยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญที่ทำให้ไมเคิลนั้นหนีออกมาจากคุกได้ ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ สิบเอ็ด มีชื่อว่าพอลเคลแมน โดยตัวละครตัวนี้เป็นนักสืบลับของ Secret Service เขาทำงานให้กับรองประธานาธิบดีเพื่อให้แน่ใจว่าลินคอล์นไม่สามารถกลับมาชนะคดีได้ ต่อไปเป็นตัวละครตัวที่ สิบสอง มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์มาโฮส โดยเขานั้นเป็นนักสืบ เอฟ บี ไอ ที่รับมอบหมายมาตามหาตัวไมเคิล หลังจากที่ไมเคิลและลินคอล์นนั้นแหกคุกออกไปได้ แถมเขายังเป็นคู่ปรับกับไมเคิลที่คอยชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา ซึ่งตัวละครหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Prison Break แผนลับแหกคุกนรก ก็ลองมาฟังแอดมินเมงเนตและทีมงานช่องแมลงหนังเล่ากันได้ ถือซะว่าเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำอีกครั้ง กับซีรีส์ที่มียอดเข้าชมสูงสุดใน Netflix เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หนึ่ง ซีซั่นที่ หนึ่ง ของแผนลับแหกคุกนรก ถือว่าคลิปนี้เป็นเพียงการเรียกน้ำย่อยเพียงเท่านั้น ใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องแมลงหนังได้ผลิตคอนเทนต์ดีแบบนี้ออกมาเยอะ ส่วนใครที่อยากบริจาคทุนทรัพย์เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ทีมงานช่องแมลงหนังก็สามารถ donate กันเข้ามาได้ที่ True Wallet หรือพร้อมเพย์โดยแอดมินจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ